ตัวตึงสายแฟร์แม่ชมพู่กับชุดลายหนังสือพิมพ์น้อยคนที่จะใส่แล้วรอด เป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงที่ยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่น บอกขนาดนี้แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากชมพู่อารยา คุณแม่ลูกสามที่ยังสวยและแซ่บ และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่ชม ก็มักจะเห็นว่านอกจากภาพของลูกๆแล้ว แม่ชมยังมักจะออกมาโพสต์ภาพแฟชั่นของตัวเองให้ได้เห็นกันเป็นประจำอีกด้วย อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ชมพู่อารยาได้โพสต์ภาพของตัวเองแต่งตัวคล้ายๆกับ cowgirl แต่ที่หลายคนหลุดโฟกัสนั้นคงจะเป็นชุดลายหนังสือพิมพ์ บอกเลยว่าทั้งสวยและเท่ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย